ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้ ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี กับผมท่านประธานที่ปรึกษาเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันอาทิตย์ที่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์เราก็ได้ติดตามให้กำลังใจ แอดมินเพจเจตรินสบายดีมาที่ตำบลนาบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อมาให้กำลังใจวันนี้ ท่านก็ได้ฤกษ์ที่ดี ตามโหราศาสตร์หรือตามพราหมณ์ที่บอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์วันนี้ก็ได้ทำพิธีด้านบนไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อที่จะ ขึ้น อยู่ แล้วก็ ทำพิธี ตามศาสนาที่พราหมณ์ท่านแนะนำ ก็ได้เป็นที่เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาให้กำลังใจแอดมินเพจของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในการทำอาหารทานร่วมกันครับพี่น้องวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาให้กำลังใจแอดมินของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องติดตาม ใน YouTube และ Facebook คนสุรินทร์ทำดีพี่น้องพิมพ์เข้าไปครับให้กำลังใจ เจตรินสบายดีแอดมินเพจของเราครับขอสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นการที่จะ เริ่มนำปลาห้วยเสนงนะครับ ลงแล้วครับ ลงในหม้อแล้วนะครับหนึ่งชิ้น สองชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ใหญ่จริงครับใหญ่ อลังการ
ลงสี่ที
น้ำน้อยไปหน่อย
หม้อมันเล็กไปหน่อย
น้ำน้อยปลาเยอะปลาหนึ่งตัวกิโลกว่ามันมาก
สู้สี่ที หม้อเล็กไปหน่อยไม่เติมได้น้ำเติม
ครับเอาตามธรรมชาติเดี๋ยวเติมน้ำทีหลัง น้ำยังไม่ท่วม น้ำน้อยไปหน่อย
ให้มันเดือดก่อนค่อยเติมน้ำ มันไม่คาวให้มันเดือดก่อนค่อยเติมน้ำก่อนเอาสิ ให้มันเดือดสักพักค่อยเติมน้ำมันมือก็มันคาวแล้ว ให้มันเดือดสักพักค่อยเติมน้ำ
หม้อเล็กแต่เตรียมด้วยคุณภาพ เพราะว่าต้มปลาเสร็จ เหลือผัดปลาไหล ทำรอแล้ว รอให้ต้มปลาเราสุกปั๊บเราก็ผัดปลาไหลต่อเข้าไปอีก เดี๋ยวค่อยพ่อกันพี่น้อง
วางเสา
ครับสวัสดีพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบแปดเดือนกุมภา วันนี้เรามาให้กำลังใจ แอดมินเราเจตรินสบายดีนะฮะอยู่ที่บ้านนาบัวอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับก็ติดตามตอนนี้ก็ บ้านก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า วัสดุมันต้องสั่งนอกครับเพราะในไทยหมด หมดในไทยหมดอ้าว แอดมินมีอะไร ฝากผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีวันนี้อาหารเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยปลาห้วยเสนงเนี่ยเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้
ปลาปลาห้วยเสนงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยเอามาจากเทคโนปลาห้วยเสนงนี่แหละ ปลานิลตัวใหญ่ห้วยเสนง วงเล็บ ผัดปลาไหล
อืม
ผัดปลาไหลไม่ต้องไปชุมพล มาที่นาบัวก็ได้กินผัดปลาไหลเนี่ยวันนี้จะทำอย่างเต็มที่ เครื่องปรุงพร้อม พร้อมเครื่องปรุง อ้าวเอดมินมีอะไร ฝากผ่านเพจพวกเราที่เขาติดตามชมเราอยู่
นาบัวหมู่นาบัวหมู่หนึ่ง
ว่างๆ
ครับก็ วันนี้ทำ
ช่างไฟฟ้าเอาเอ็ดมินหน่อีย
พิธ ขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับก็หลังจากที่ สร้างมา ประมาณ ครึ่งเดือนก็ทุกอย่างก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส ขึ้นทำพิธีขึ้น ขึ้นขึ้นบ้านนะครับขึ้นบ้านเพื่อจะได้พักอยู่อาศัยกัน ก็เป็นชั่วคราวก่อน ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่มาร่วมให้กำลังใจท่านประธาน ที่ปรึกษาเอ็ดมินเพจเราก็มาแต่เช้าครับมาเอาของ อาหารการกินเครื่องดื่มอะไรมามาร่วมให้กำลังใจ ตอนนี้เราก็กำลังรอทีมงานที่จะเดินทางมาอีกหลายๆคนครับ ไม่ทราบ
แต่เราก็ไม่เอ่ยชื่อ
นะครับแต่ว่ากำลังจะเดินทางมาร่วมให้กำลังใจวันนี้ก็ช่วงนี้ก็เตรียม เตรียมที่จะทำอาหารพิเศษครับเมนูพิเศษก็มี ต้มต้มยำต้มยำปลานิลแล้วก็ผัดเผ็ดปลาไหลครับซึ่งจะเป็นฝีมือของท่านประธานนะครับวันนี้ท่านประธานลงมือด้วยตัวเองครับ ครับผม
ยังมีไก่ ไก่
แต่ยาก
ไก่ย่างสามสายพันธุ์สามตัว
ครับ
ครับ มีมีเนี่ยฮะพี่น้อง บักขาม บักขามบอทันเฮิมบักขามเปรี้ยว ใส่ใส่ต้มกับปลานิลเนี่ยปลานิลปลานิลเมปลานิล ธรรมดานะครับปลาห้วยเสนงนะครับกิโลกับอีก อ่าสี่สี่ขีดแม่กิโลก็อีกสี่ขีด
หนึ่งจุดสี่กิโล
อ่า ครับอร่อย สิ่งที่ขาดไม่ได้เด็ดใบกะเพราแล้วนี่ฮะเนี่ยผัดปลาไหลฮะ ไม่ต้องเดินทางไป ชุมพลบุรีครับนาบัวก็มีปลาไหลฮะตอนนี้เตรียม เครื่องที่จะผัดเป็นที่เรียบร้อยใบกะเพราพร้อม นะ ต้มปลาก็มะขามธรรมชาติครับไม่ต้องใส่มะนาวพร้อม นะพร้อมที่จะ จินตนาการเมนูให้อร่อยอร่อย ครับวันนี้ก็อาหารการกินเยอะท่านเอ็ดมินจ๋า วันนี้ก็ ไก่สามสายพันธุ์วันนี้ เราก็จินตนาการมาสองตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย สองตัว ขอพิเศษขอน้ำจิ้มเขามาสองสองที่ นะเรามาสองชุด ชุดเพื่อที่จะเลี้ยงช่างที่เดินสายไฟนะเนี่ย สองชุด สิ่งที่ขาดไม่ได้ ครับปลาห้วยเสนงปลานิล นะกิโลกว่า อันนี้เราจะต้องผัดเผ็ดปลาไหล นะผัดแบบธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก ตอนนี้หม้อของเรานะเตรียมที่จะ ธรรมชาติเตรียมที่จะเอาปลาลงตอนนี้รอให้มันเดือดก่อนเครื่องครบหมดแล้ว เครื่องครบหมดแล้ว เราก็จะมีอาหารการกินเรานะรอรอเวลา รอเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะปรุงแต่ง ครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็พร้อมเครื่องที่จะ อาหารการกินเราพร้อมพร้อมหมดทุกอย่าง ข้าวก็หุงแล้วมะลิใหม่ มะลิใหม่หุงแล้ว นะครับวันนี้ อาทิตย์ที่สิบแปดเดือนกุมภา นะเราก็มาให้กำลังใจ แอดมินเพจเราเจตรินสบายดีบ้านนาบัว นะตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
หมู่หนึ่ง
ครับ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหน้าวัด วันนี้กำลังพระท่านกำลังเทศมหาชาติ นะเทศมหาชาติอยู่ พี่น้องทั้งตำบลนะรวมกันอยู่ในวัดนะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ท่านแอดมินบรรยายไป
ครับนี่คือบ้านครับบ้านที่ เสร็จสิ้นไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ได้รับการ รีโนเวทใหม่ครับ ทาสี ทาสีเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานช่างหลายๆสาขาครับที่มาช่วยกัน พี่น้องจิตอาสาครับที่มาร่วม ให้กำลังใจแล้วก็ นำท่านผู้ผู้มีอุปการะคุณครับที่บริจาค บริจาค วงกบหน้าต่างครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับของบ้านนาบัว ครับ วันนี้ก็ สวยงามครับ สำเร็จไปแล้วครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นก็คือบรรยากาศ วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาครับนะครับท่านประธานที่ปรึกษาแอดมินเพจเราก็มาตั้งแต่เช้าครับมาให้กำลังใจมาให้กำลังใจ ทีมงาน หลายๆท่านครับที่อยู่ในบ้านครับก็มาให้กำลังใจ ก็คือบรรยากาศรอบๆครับเนี่ย ในระหว่างที่รอที่จะ ขึ้นบ้านนะครับขึ้นบ้านใหม่ ช่างก็มา เดินไฟให้นะครับช่างไฟฟ้าเป็นจิตอาสาเช่นนี้ครับ ทีมงานในหมู่บ้านครับซึ่งเป็นผู้ที่มี ความชำนาญในเรื่องการเดินไฟนะครับ เป็นช่าง ช่างประจำตำบลนาบัวครับ ช่างดำครับช่างดำสนใจติดต่อได้ครับทางเรื่องการไฟฟ้าเรื่องการเดินไฟในอาคารครับ เป็นช่างที่มี ความรู้ความสามารถได้รับการ รับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมาเรียบร้อยแล้วครับ มีใบเซอร์ให้ด้วยครับ นี่คือบรรยากาศ หน้าบ้านครับหน้าบ้านครับก็ติดกับวัดนะครับเนี่ย เป็นวัดนาบัวครับวัดนาบัว ครับเดี๋ยวสักครู่ครับเราก็จะ ทีมงานก็จะตามมาสมทบกันอีกหลายๆท่านครับก็ ดูบรรยากาศกันครับ